ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญ จากพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ทสกนิบาต ปัญญปนาตกระชกายวรรคทุติยนิรยสักขสูตร พระสูตรที่สองที่ว่าด้วยธรรมเป็นเหตุให้เกิดในนรก และสวรรค์ <coughs> ข้อสองร้อยสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสิบประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่งเป็นผู้ฆ่าสัตว์ หยาบช้า มีมือเปื้อนเลือด ปักใจอยู่ในการฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งปวง สองเป็นผู้ลักทรัพย์ สามเป็นผู้ประพฤติผิดในกาม สี่เป็นผู้พูดเท็จ ห้าเป็นผู้พูดส่อเสียด หกเป็นผู้พูดคำหยาบ เจ็ดเป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ แปด เป็นผู้เพ่งเล็งอยากได้ของเขา เก้าเป็นผู้มีจิตพยาบาท สิบเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล เป็นต้นทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ก็ไม่มี ในโลก <coughs> บุคคลประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ บุคคลประกอบด้วยธรรมสิบประการ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญ ไปประดิษฐานไว้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ บุคคลบางคนในโลกนี้หนึ่งเป็นผู้ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันธาวุธและศาสตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งหวังประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ สองเป็นผู้ ละเว้นขาดจากการลักทรัพย์ สามเป็นผู้ละเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม สี่เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเท็จ ห้าเป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดส่อเสียด หกเป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดคำหยาบ เจ็ด เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ แปดเป็นผู้ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา เก้าเป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท สิบเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่าทานที่ให้แล้วมีผลเป็นต้น สมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำให้แจ้งโลกนี้ และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง มีอยู่ในโลก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสิบประการนี่แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญ ไปประดิษฐานไว้ ทุติยนิรยสักขสูตรที่สองจบ สามมาตุคามสูตร ว่าด้วยธรรมเป็นเหตุให้มาตุคามเกิดในนรก และสวรรค์ สองร้อยสิบสาม ภิกษุทั้งหลาย มาตุคามประกอบด้วยธรรมสิบประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่งเป็นผู้ฆ่าสัตว์เป็นต้น สิบเป็นมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย มาตุคามประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ มาตุคามประกอบด้วยธรรมสิบประการ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่งเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น สิบเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย มาตุคาม คือผู้หญิงประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แลย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญ ไปประดิษฐานไว้มาตุคามสูตรที่สามจบ สี่ อุปาสิกาสูตร ว่าด้วยธรรมเป็นเหตุ ให้อุบาสิกาเกิดในนรกและสวรรค์ สองร้อยสิบสี่ ภิกษุทั้งหลายอุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่งเป็นผู้ฆ่าสัตว์เป็นต้น สิบเป็นมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายอุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ภิกษุทั้งหลายอุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่งเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น สิบเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย อุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ อุปาสิกาสูตรที่สี่จบ ห้า วิสารทสูตรว่าด้วยธรรมเป็นเหตุให้อุบาสิกา เป็นผู้ไม่แกล้วกล้า และผู้แกล้วกล้า สองร้อยสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการ เป็นผู้แกล้วกล้า อยู่ครองเรือน ไม่เป็นผู้แกล้วกล้าอยู่ครองเรือน ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่งเป็นผู้ฆ่าสัตว์เป็นต้น สิบเป็นมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายอุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แลเป็นผู้ไม่แกล้วกล้า อยู่ครองเรือน อุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการ เป็นผู้แกล้วกล้าอยู่ครองเรือน ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่งเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น สิบเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย อุบาสิกาประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล เป็นผู้แกล้วกล้าอยู่ครองเรือน วิสารทสูตรที่ห้าจบ หก สังสัปปติปริยายสูตร ว่าด้วยเหตุแห่งความกระเสือกกระสน สองร้อยสิบหก ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมบรรยาย ที่แสดงเหตุแห่งความกระเสือกกระสนแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมบรรยายที่แสดงเหตุแห่งความกระเสือกกระสนเป็นอย่างไร คือสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ จะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น หนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ หยาบช้า มีมือเปื้อนเลือด ปักใจอยู่ในการฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งปวง บุคคลนั้นย่อมกระเสือกกระสน ด้วยกายวาจาและใจ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม ของเขาคดเคี้ยว คติของเขาก็คดเคี้ยว การอุบัติขึ้นของเขาก็คดเคี้ยว สำหรับผู้มีคติคดเคี้ยว มีอุบัติคดเคี้ยว เรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือนรกมีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานที่มีปกติ กระเสือกกระสน กำเนิดเดรัจฉานที่มีปกติกระเสือกกระสนเป็นอย่างไร คืองู แมงป่อง ตะขาบ พังพร แมว หนู นกเขาแมว หรือสัตว์ผู้เข้าถึงกำเนิด สัตว์เดรัจฉานเหล่าใดเหล่าหนึ่ง แม้อื่น เห็นมนุษย์แล้ว ย่อมกระเสือกกระสน การอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีได้ เพราะกรรมที่มีแล้วอย่างนี้ คือสัตว์นั้นย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะอันเป็นวิบากทั้งหลาย ย่อมถูกต้องสัตว์นี้ผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้รับผลของกรรมอย่างนี้ สองบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ลักทรัพย์ สามเป็นผู้ประพฤติผิดในกาม สี่เป็นผู้พูดเท็จ ห้าเป็นผู้พูดส่อเสียด หกเป็นผู้พูดคำหยาบ เจ็ดเป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ แปดเป็นผู้เพ่งเล็งอยากได้ของเขา เก้าเป็นผู้มีจิตพยาบาท สิบเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยันที่บูชาแล้วไม่มีผล การเซ่นสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและชั่ว ก็ไม่มี โลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี มารดาไม่มีคุณ บิดาไม่มีคุณ โอปปาติกะสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ก็ไม่มีในโลก บุคคลนั้นย่อมกระเสือกกระสนด้วยกาย วาจาและใจ กายกรรมวจีกรรม และมโนกรรมของเขาคดเคี้ยว คติของเขาก็คดเคี้ยว การอุบัติของเขาก็คดเคี้ยว สำหรับบุคคลผู้มีคติคดเคี้ยว มีอุบัติคดเคี้ยว เรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรก มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือกำเนิดเดรัจฉานที่มีปกติ กระเสือกกระสน กำเนิดเดรัจฉานที่มีปกติกระเสือกกระสนเป็นอย่างไร คืองู แมงป่อง ตะขาบ พังพร แมว หนู นกเค้าแมว หรือสัตว์ผู้เข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานเหล่าใดเหล่าหนึ่ง แม้อื่นๆ เห็นมนุษย์แล้วย่อมกระเสือกกระสน การอุบัติของสัตว์ทั้งหลายย่อมมีได้ เพราะกรรมที่มีแล้วอย่างนี้ คือสัตว์นั้นย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะอันเป็นวิบากทั้งหลาย ย่อมถูกต้องสัตว์นี้ผู้อุบัติแล้ว สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ ไว้ต่อกันในเช้าต่อไป ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลาย ออกจากสมาธิ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดอย่าได้พยาบาทซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูปัชฌาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร พูดผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป เดี๋ยวกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน
ค่ะ โยคีกราบค่ะ